เพดาน โพนี่ เพดานรูดดานรูด เดี๋ยวให้ดูความอลังการของเพดาน โอ้ยสายยานมันลากไป นี่เพดานนะครับเพราะนี่กำลังกินอยู่ ดัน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  โอ้ดูดานดิยะ อย่าแย่งกัน มาเนี่ย เยอะเลย ขอตัวเอง เนี่ยพวกนี้กินหมดแล้วเนี่ย อย่าเอาอีกนะแล้วค่อยวันเสาร์เราให้ตับปิงมาเอาให้ อ่ะนั้นดานมานี่ <laughs> ขึ้น ยี่ไอ้แมว เพดานรูด